ที่นี่ก็มาถึงคำว่ากีฬา กีฬากีฬา ทุกคนก็ฟังออกว่ากีฬาคืออะไร เขาเล่นกีฬาเขานิยมการกีฬากันทั้งโลก นั่นก็คือกีฬา ในความหมายภาษาคนที่เรียกกันอยู่ทั้งโลกแต่กีฬาในภาษาธรรมนั่น หมายถึงการเล่น อยู่ด้วย การชนะกิเลส ฟังดูดีๆกีฬาภาษาคนก็ชนะคู่แข่งขันที่เป็นคนๆด้วยกัน กีฬาภาษาธรรมหมายถึงชนะกิเลส ควบคุมกิเลสได้ข่มขี่กิเลสได้ มีคำว่าชานะกีฬา พระฤาษีมุนี เล่นชานะกีฬา เข้าฌานอย่างนั้นเข้าฌานอย่างนี้เปลี่ยนจากฌานนี้ไปสู่ฌานนั้น เล่นอยู่อย่างสนุกอย่างนี้เรียกว่าฌานกีฬา เป็นกีฬาของพระอริยเจ้า ควบคุมกิเลสตัวนั่นควบคุมกิเลสตัวนี้ชนะกิเลสตัวนั่นชนะกิเลสตัวนี้ต่อสู้กันอยู่อย่างนี้ เรียกว่ากีฬาในภาษา ธรรม ภาษาโลกเราเล่นกีฬาก็จะมีความ เป็นสุภาพบุรุษมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเล่นเพื่อความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา แต่แล้วดูดี ในสนามกีฬานั่นแหละกลับไม่มี น้ำใจนักกีฬา ผู้เล่นกีฬาทุกคนมีแต่เอาชนะพร้อมที่จะโกงอยู่ทุกกระเบียดนิ้วมันโกงอยู่ทุกกระเบียดนิ้วในสนามกีฬา แล้วมันก็จะว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬา ที่กลางถนนหนทางซะอีกไม่ได้เล่น ไม่ได้อยู่ในสนามกีฬากลับมีน้ำใจนักกีฬามากกว่าซะอีกต้องคอยสังเกตดูดีๆ ความเป็นนักกีฬาต้องมีจิตใจชนิดที่ บูชาความถูกต้องแสดงฝีไม้ลายมือกันอย่างเต็มที่ ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ไม่มีการพนันเจือปนอยู่ ถ้ามีการพนันอะไรเจือปนกันอยู่มันก็กลายเป็นการพนันไปไม่ใช่กีฬา ถ้าเป็นกีฬามันต้องบริสุทธิ์จากความคิดชนิดนั้น แสดงฝีไม้ลายมือให้ ดู แสดงน้ำใจนักกีฬาให้ดู แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ สำเร็จประโยชน์มีกีฬาแข่งขันระหว่างชาติระดับโลกมันก็ยังโกงกันนั่นแหละ มันก็ยังมีถูกปรับลงโทษโดยการโกงอยู่ทุกครั้งทุกคราวที่มีการแข่งขันกีฬา ดูน้ำใจนักกีฬาที่กลางสนามกีฬาแล้วเห็นว่ามันพร้อมที่จะโกงกันทุกเมื่อ กีฬาอย่างนี้มันภาษาคน ความหมายในภาษาคนมันเป็นอย่างนี้แต่ความหมายในภาษาธรรมมันเป็นอย่างอื่น คือมีน้ำใจกีฬาโดยแท้จริง พุทธบริษัทมีสติปัญญาต่อสู้กับกิเลสเอาชนะกิเลส เล่น สนุกด้วยการเอาชนะกิเลส นี่เรียกว่ากีฬาในภาษาธรรม